น้องมายูเที่ยวทะเล เรียกได้ว่ายิ่งโตยิ่งสวยสำหรับน้องมายูที่ล่าสุดคุณแม่เมย์ได้พาน้องไปเที่ยวทะเล พร้อมคณะเพื่อนที่โรงเรียน งานนี้ได้เห็นถึงความสดใสของน้องมายูและแม่เมย์ที่ได้ทำกิจกรรมพร้อมกัน มีความสุขมากๆเลยนั่นเองค่ะ ก่อนหน้านี้เป็นอีกคู่พ่อลูกสายฮาของวงการบันเทิงไม่แพ้ใครสำหรับพิธีกรคนดังสายโหนหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย และลูกสาวน้องมายู ที่มักจะมีโมเมนต์น่ารักน่ารักปนฮามาฝากแฟนๆเสมอ และล่าสุดก็มีความฮามาอีกแล้ว หลังลูกสาวเข้ามาถามคำศัพท์ภาษาอังกฤษกับตน โดยได้ทวิตเล่าเป็นข้อความสั้นๆ แต่ฮามากไว้ว่า มายูถามว่าแมวน้ำภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงนะป๊า ผมได้ตอบไปว่า cat water นางตอบกลับมาว่า งั้นม้าน้ำก็คือ horse water สิป๊าทำเอาแฟนคลับลั่นไปตามๆกัน แห่เข้ามาคอมเมนต์แซวกันมากมายเช่น like father like daughter เคยแสบมามากแค่ไหน งานนี้หนุ่มเตรียมรับความแสบไว้มากกว่าได้เลยค่ะ